สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับปุ้ยอีกแล้วเนาะนะคะ เจอกับปุ้ยนะคะใน Facebook ปิยสมากิรสัทธานนท์นะคะทุกคน อ่า ทีนี้ วันนี้มาตั้งหัวข้อว่า เอ่อ อ้าว <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ตั้งหัวข้อว่าเนี่ย โอ้ย ทำไม แม่ปุ้ยเป็นโรคกระดูกทับเส้นเนาะ แม่ปุ้ยปวดหลังมา เป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ ไอเรื่องกระดูกทับเส้นเนาะนะคะ ปุ้ยหาไอ้นี่ก่อน จะลบไอ้นี่ หาไม่เจอ ส่งไอ้นี่ไปให้พี่ฝน อ่า แม่ปุ้ยเนี่ยเป็นกระดูกทับเส้นนะคะ ปวดหลังมาก ปวดมากจริงๆ ปวดมาเป็นสิบสิบปีนะคะทุกคน เอ่อ เพราะว่าอะไร เพราะว่า น่าจะ แม่ แม่เขาทำงานหนักนะ แม่เขาทำนานะคะ ทำนามาตั้งแต่สมัยสาวๆแหละ เขาไปอยู่กับพ่อ คนสมัยก่อนน่ะ เออ คนประเพณีคนเพชรบุรีอ่ะ ถ้าเขาจะแต่งงานกันน่ะ เขาต้องพาหนีก่อน เออ พ่อเขาก็พาแม่ไปหนี เอ้ย พอ พ่อเขาพาแม่หนีใช่ไหม เออ สมัยก่อนแบบ มันเป็นประเพณีอะไรไม่รู้ของคนเพชรบุรีอะ ถ้าคนรักกันนะ ถ้าคนรักกันก็ ต้องพาหนีอะ ต้องพาผู้หญิงหนี แล้วก็มา อ่า มาเขาเรียกอะไรนะ ไหว้ผีเหรอ ขอขมา ขอขมา เขาเรียกอะไรไม่รู้อะ ขอขมามั้ง เออ ไม่รู้เหมือนกัน ปุ้ยไม่รู้ว่า ไหว้ผีมั้ง กลับ กลับมาไหว้ผี ที่ ที่เมืองกาญ คือแม่ปุ้ยอะเป็นคนเมืองกาญ พ่อเป็นคนเพชรบุรีเนาะ แล้วก็เขามาเจอกัน เขามาเจอกันยังไงก็ไม่รู้ ที่เมืองกาญ เออ ทีนี้ เขาก็ ชอบกันแหละ ชอบกันอะไรเงี้ย แล้วก็ โอ๊ย อะไรเข้าตา เขาชอบกันเนาะ แล้วเขาก็พาแม่หนี เออ แม่เพิ่งอายุสิบหก สิบหกเองมั้ง เขาก็พาแม่หนีไปสามวัน แล้ววันที่สามก็กลับมาขอขมาคุณยายนะคะ ที่ ที่เมืองกาญอะไรเงี้ย แล้วก็กลับไปเพชรบุรีเพื่อที่จะไปทำนา แม่บอกว่าสมัยก่อนเขาจะไม่มีควาย เอ้ย ไม่มีอะไรนะ ไม่มีรถ รถไถอะไรอะ เขาต้องหาบ หาบไอเนี่ย เครื่องสูบน้ำอะ เขาเรียกอะไร คูโบต้าใช่ไหม เครื่องสูบน้ำที่เขาแบบหมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ย เออ แม่ก็หาบ หาบแบบหน้าทำนาเนาะ ก็คือนาอยู่ไกล ไกลจากอ่าคลองชลประทานนะคะ ก็หาบคูโบต้าไปเพื่อที่จะสูบน้ำเข้านา ก็คือทำอย่างเงี้ย แล้วก็ไถ ก็คือใช้รถไถ อ่า ไม่ได้ใช้ควาย ใช้รถไถอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ไถไถแม่ก็บอก โอ๊ย เหนื่อย เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนนะ เหนื่อย แล้วก็หนัก อืม ไม่ ไม่อยากทำนา แต่ก็คือทำไงอะ ก็รักพ่อเนอะ ก็อยู่ทำนาด้วยกันมา แล้วด้วยความที่เขาอะ เอ่อ ทำงานหนัก ยกของหนัก ก็เลยกลายเป็นกระดูกทับเส้น กระดูกทับเส้นของแม่ก็คือเป็นมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ปุ้ยจำความได้เลย เออ ตั้งแต่ปุ้ยเด็กๆอะ ตั้งแต่ปุ้ยเด็กๆเลยว่า นี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวปุ้ยเพิ่มการมองเห็นก่อน มันไอเนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้ว นะคะ ถ้าถ้าปุ้ยไม่คอมเมนต์อ่ะมันก็จะไม่เห็นกัน มันก็จะแบบเหมือนไม่ดันโพสต์อ่ะจะไม่มีคนเห็นอ่าไม่มีคนเห็นไลฟ์ของปุ้ยนะคะ ก็เลยเอาเฟซของลูกสาวทำไมลูกสาวมีเฟซเพราะว่าเอาไว้เรียนออนไลน์ <laughs> เรียนออนไลน์นะคะ ก็เลยต้องสมัครเฟซให้ลูกสาว ถ้าไม่มีเฟซลูกก็ไม่สามารถเรียนออนไลน์ได้โอ้โห สมัยนี้เนาะออนต้องแบบมีออนเรื่องออนไลน์กันและเด็กเนาะปหนึ่งเองนะคะ ทุกคนทีนี้อ่ะมาเข้าเรื่องแม่เนาะย้อนก่อนย้อนก่อนเล่าอดีตของแม่ก่อน <laughs> อดีตอันหวานชื่นของแม่กับพ่อนะคะ ก็ไปทำนาอ่าหมดหน้านาแม่ก็นั่งทำจากทำจากก็คือใบจากที่เขาเอามาสูบบุหรี่กันนะปุ้ยยังเคยทำเลยเอ่อเอาเอาต้นจากมาแช่น้ำให้นิ่มแล้วพี่ชายปุ้ยเป็นคนกรีดเขาจะมีก้านอ่ะก็พี่ชายก็เป็นคนกรีดอะไรเงี้ยปุ้ยก็พับพับแล้วก็ตัดจากอะไรอย่างเงี้ยใช้สามอันมั้งสามหรือสี่อันอะแล้วเขาก็จะมีช่อง อะไรนะไม้สี่เหลี่ยมเนี้ยเขาก็จะมีช่องช่องช่องให้เราแบบอัดให้มันแน่นแน่นแน่นเออแล้วก็ไปส่งร้านส่งร้านร้านร้านเขาก็จะม้วน ยังสิเอ้ยมันต้องม้วนก่อนปุ้ยม้วนไม่เป็นเขาเอาใบจากอะมาขี้ขี้ขี้แล้วก็ม้วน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 ได้ประมาณกลมๆอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ด้ายมัดแล้วก็ไปส่งโรงงานไปส่งร้านค้านะคะอ่าอะไรเงี้ยเออสมัยก่อนอยู่เพชรบุรีแต่ว่าปุ้ยอะมาอยู่บางกาเนาะมาอยู่บางกาเล่าเล่าภูมิหลังก่อน <laughs> ก่อนก่อนความเป็นไปเป็นมาการที่กระดูกทับเส้นของแม่นะคะเออแล้วปุ้ยก็มาอยู่เมืองกาญ แม่มาฝากคุณยายเลี้ยงก็เรียนเรียนที่เมืองกาญอะไรเงี้ยแล้วก็กลับไปอยู่เพชรบุรี อนุบาลมั้งอนุบาลจนถึงปหนึ่งแล้วปหนึ่งก็มาเข้าโรงเรียนที่เมืองกาญอะไรเงี้ยก็อยู่เมืองกาญจนอายุยี่สิบหกมาแต่งงานแล้วก็มาอยู่อู่ทอง คนสามจังหวัดเลยนะคะเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งสามจังหวัดนะคะทีนี้เออแม่เขาก็เล่าคือเราอะ แล้ว คนที่เป็นกระดูกทับเส้นอะเขาจะยืนจะนั่งแบบนี้นานๆไม่ได้นะแม่ต้องนอนคว่ำ ไม่นอนคว่ำก็นอนหงายมันเหมือนคนขี้เกียจแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคือแม่ปวดหลังมากแล้วเวลาแม่ปวดหลังอะแม่เขาจะเหงื่อเต็มเลยเหงื่อคือปวดแบบ สวัสดีค่ะคนสวย <laughs> สวยและรวยมากใช่ค่ะหนูจะสวยตามพี่จ๋าหากาแฟกินก่อนชมชมสวยและหากาแฟไม่เจอเลยนะคะเอออาการของคนปวดหลังปวดกระดูกทับเส้นอะทรมานมากใช่สวย <laughs> สวยนะคะเอ่ออาการของคนกระดูกทับเส้นอะจะปวดหลังมากแชะแชะแชะครอบพระคุณค่ะ อ่านะคะจะปวดหลังมากทรมานมากซึ่งแม่ปุ้ยก็จะคนแถวบ้านอ่ะก็ใครที่อยู่เมืองกาญนะใครที่เป็นเป็นเพื่อนปุ้ยที่อยู่เมืองกาญจะรู้จักร้านแดดนะร้านแดดที่อยู่ตรงตรงหมอมนัสนะทุกคน ตรงตรงตรงท่ารถที่อยู่ตรงหมอมนัสร้านแดดน่ะเจ๊เกียวกับเจ๊ฟ้าใช่สวยและรวยมากขอบพระคุณมากค่ะสาวโบตพีจะต้องสวยและรวยมากนะคะใครที่อยู่เมืองกาญนะจะรู้จักร้านแดดใช่ไหมเจ๊เกียวกับเจ๊ฟ้าเนี่ย คือเขาเป็นกระดูกทับเส้น อ่าโอเคค่ะ หนูยังไม่ได้ออกเลย หนูหนูกินก่อนหนูหิวนะคะ เมื่อวานศีลแปดนะ หิวข้าวมากนะคะ หิวข้าวมาก วันนี้ก็มารีบกินก่อน <laughs> ไปใส่บาตรนะคะ เอาไปใส่บาตรแล้วก็ปล่อยเต่าปล่อยปลาไหลเอาบุญมาฝากทุกๆคนนะ ได้บุญเหมือนเหมือนกันนะ เท่าเท่ากันเหมือนปล่อยเองนะคะ ทุกคน เออที่เมาส์เมาส์ใครที่อยู่เมืองกาญ ใครที่อยู่เมืองกาญจะรู้จักร้านแดดนะคะ ย่าเรียก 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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งย่าเรียก ป้าย่าเรียก ย่าเรียก ย่าเรียก อ่า ทุกคนใครที่อยู่เมืองกาญนะ จะรู้จักร้านแดด ร้านแดดเนี่ย เจ๊เกียวกับเจ๊ฟ้าเนี่ย จะเอ่อ เจ๊เกียวกับเจ๊ฟ้าเนี่ยจะ เป็นกระดูกทับเส้น แล้วเขามีเงินไง เขาก็ไปผ่า ไปผ่าตัดที่เชียงใหม่มั้ง ไปผ่าตัดที่เชียงใหม่ เขาบอกว่าเป็นหมอ หมอที่เก่งมาก ไปผ่าตัดที่เชียงใหม่ ก็หลายแสนนะ คนละสอง โอ้ยมันนานมากเลยอะตอนนั้น ตอนนั้นปุ้ยยังไม่แต่งงาน สิบกว่าปีที่แล้วอะเงินสองสามแสนอะเออ ก็เยอะเนาะนะคะ ก็คือเยอะเลยแหละ แล้วทีนี้บ้านบ้านเราก็ไม่มีเงินแสนไง แม่ก็แบบได้ ได้แต่แบบ เฮ้ย จะหาเงินที่ไหนไปผ่าตัด อยากผ่าตัดมาก อยากผ่าตัดมาก แต่ไม่มีเงินแสน เราไม่มีเงินแสนเลย ที่บ้านอะ เป็นคนที่แบบว่าหาเช้ากินค่ำนะคะ ที่บ้านไม่มีเงินแสนแม่ก็ได้แต่ทรมาน ทรมานจนแบบจนทุกวันทุกวันนะทรมาน แล้วก็เดินไปไหนคือเดิน เดินมากก็ไม่ได้ นอนนั่งมากก็ไม่ได้ปวดหลังจะต้องนอนอย่างเดียวเหมือนคนขี้เกียจทำอะไรนิดหน่อยก็ปวดหลังเหงื่อแตก คือเดินอะเดินเดินไม่ถึงสิบเก้าแม่เหงื่อเหงื่อแตกแล้วแม่ปุ้ยเดินไม่ถึงสิบเก้านะ สุขภาพก็แย่ เออ แม่เป็นคนที่สุขภาพแย่มากๆ เพราะแล้วก็อ้วนจากการผ่าตัด แม่เป็นคนตัวใหญ่มาก อ้วนจากการผ่าตัดนะ แล้วก็กินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็เลยอ้วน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 ขึ้นมา เพราะว่าไม่มีฮอร์โมน แม่ผ่าตัดมดลูกออก แล้วแม่อ้วนมาก ไม่มีฮอร์โมนนะคะ ทีนี้ อ่ะ ทีนี้นะคะ แม่ก็ทนปวดหลังจน จนมาเจอโบตาพี มาเจอโบตาพี อ่า ตอนแรกอะแม่กิน แม่กินเพราะว่า ปุ้ยอะไปบอกแม่ว่า เฮ้ยแม่ แม่กินโบตาพีไหม พี่ฝนน่ะ น้ำหนักเขาลดนะ จากโบตาพีเนี่ย แม่บอกกินมั่งดีกว่า แม่ปวดหัวเข่า คือแม่ปวดหัวเข่าเพราะว่าแม่น้ำหนักเยอะ เวลาแม่เดินแม่จะปวดหัวเข่า แม่บอกว่าแม่ไม่อยากปวดหัวเข่า ก็เลยอยากลด อยากลดหุ่น แล้วก็ไม่กินยา ไม่อยากกินยาลดความอ้วนอะไรเงี้ย ปุ้ยก็บอกว่าอันนี้มันไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะแม่ มันเป็นถั่ว แต่ว่าสามารถ สามารถที่จะหุ่นลดได้อย่างพี่ฝนนะ หุ่นยังลดเลยอะไรเงี้ยนะ เขาก็กินเพื่อแค่นี้ แม่กินเพื่อที่จะว่าให้หุ่นมันลด เพื่อที่จะไม่ปวดหัวเข่า สรุปแล้วอะไรรู้ป่ะ สรุปแล้วแม่หายจาก เอ่อ หายจากการปวดหลังที่เป็นเส้นกระดูกทับเส้นแม่บอกว่ารักษายังไงก็ไม่หายผ่าตัดอย่างเดียวผ่าตัดก็ใช่ว่าจะหายนะเจ๊เกียวเจ๊ฟ้ายังต้องใส่ไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรอะเหล็กดามหลังอะทุกคนเหล็กดามหลังอะไปผ่าตัดยังไงไม่รู้ก็ใส่เหล็กข้างหลังไว้แล้วก็เวลาหน้าหนาวหรือหน้าฝนอะมันจะมันจะหนาวเหล็กก็จะปวดจะแบบเหมือนปวดปวดเหล็กหรืออะไรอย่างนี้แหละนะไม่ไม่แน่ใจก็ยังต้องใส่อ๋อไอตัวดามหลังอะไอตัวอะไรอะเหมือน เหมือนเหมือนที่เขาใส่ ใส่ไอ้ที่รัดเอวให้มันให้มันหลังตรงๆแก้ปวดหลังอะเนี่ยขนาดไปผ่าตัดยังยังใส่อยู่เลยทุกคนนะคะทีนี้เออทีเนี้ยแล้วทำไมแม่ปุ้ยมากินมากินไอ้ตัวนี้สี่เดือนสี่เดือนแม่แบบ ปุ้ยก็คือไม่ไม่เคยได้ยินแม่บ่นปวดหลังเลยอะก็เลยถามว่าอ้าวแม่แม่ไม่ปวดแล้วเหรอหลังอะแม่บอกเออว่ะมันหายไปตั้งแต่ตอนไหนแล้ววะลืมไม่เคยสังเกตตัวเองว่า มันหาย อืมทุกคนไม่เคยสังเกตว่ามันหายเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตัวนี้เขามีกรดอะมิโนที่ชื่อเชอรีนเชอรีนเนี่ยจะไปช่วยเอ่อสร้างเนื้อเยื่อให้มันแข็งแรงขึ้นนะคะกระดูกทับเส้นเนี่ยปุ้ยอาจจะเข้าใจว่าเกิดจากการแบบ เนื้อเยื่ออักเสบเนาะเนื้อเยื่ออักเสบอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่เนื้อเยื่อมันไม่แข็งแรงอะ่ะเออนะคะเนื้อเยื่อมันไม่แข็งแรงก็เลยทำให้มันมีการปวดหลังหรือว่าการอักเสบเพิ่มขึ้นนะคะเกิดการอักเสบขึ้นแล้วทีเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่แบบชื่อเชอรีนอะเออกรดอะมิโนกรดอะมิโนที่ชื่อเชอรีนเนาะเขาก็จะไปช่วยทำให้เนื้อเยื่อเราแข็งแรงขึ้นนะคะในเมื่อในเมื่อเนื้อเยื่อเราอะแข็งแรงขึ้นเสร็จปุ๊บก็ทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็ไม่ปวดหลังเลยเออไม่ปวดหลังเลยอันเนี้ยดีมากๆนะคะทุกคนหุยเมื่อวานนะปุ้ยไปไปฟังแบบแม่ทัพแม่ทีมแบบคนนั้นพูดคนนี้พูดหัวข้อไลฟ์อยู่ในหัวเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบ เออโปรตีนทำให้ตัวเล็กได้ยังไง เอ่อโปรตีนสัตว์กว่ามันจะย่อยอ่ะมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ซึ่งของเราอ่ะมันเป็นโปรตีนพืชใช่ไหมมันเป็น ระบบไฮโดรไลซ์อะทุกคน เออมันเป็นโปรตีนพืชอะ ระบบไฮโดรไลซ์อะที่เข้าไปแล้วทำงานให้เราเลยเราเข้าปากปุ๊บกระดกน้ำ เธอแตกตัวทำงานให้เราเลยไม่ต้องมารอ ไม่ต้องมีขบวนการรอน้ำย่อยอะอะอย่างปุ้ยไปเอ่ออย่างอย่างนักโภชนาการใช่ไหมถ้าจะกินแบบ อยากให้ตัวเองอะมีซิกแพคมีร่องสิบเอ็ดนะโอ้ยต้องไปกินอกไก่ต้องไปกินปลาต้องไปกินไข่แล้วคิดดูนะโปรตีนที่เป็นเนื้อสัตว์อะกว่ามันจะแบบ เข้าไปตรงนี้ขบวนการ เอ่อผ่านอะไรนะเคี้ยวถ้าเคี้ยวไม่ละเอียดท้องอืดอีกต้องเคี้ยวให้ละเอียดผ่านลำคอลำไส้ผ่านกระบวนการย่อยกว่าน้ำย่อยจะออกมากว่าจะดูดซึมไปเป็นพลังงานให้ร่างกายบางทีเราไปกินอะไรเพิ่ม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 เข้ามาอีกเนี่ยมันก็ทำแบบยังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้เอาสร้างมาเป็นกล้ามเนื้อให้เราเลยเราไปเพิ่มมาอีกแล้วเนี่ยมันก็เลยแบบ ทำให้เราอะ มีเหมือนเหมือนอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ อ่าเหมือนร่างกายไม่เพียงพอ อะไรนะโปรตีนไม่เพียงพอต่อร่างกายอืมอย่างเงี้ยทุกคนอุ้ยหัวข้อเยอะมากเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยสุดยอดมากไม่ว่าจะเป็นแบบเออทำไมกินถั่วกินโปรตีนแล้วถึงลดตัวเล็กลงทั้งๆที่มันไม่ใช่ยาลดความอ้วนมันเป็นแค่ถั่ว เนี่ยทุกคนเพราะว่าอ่า อ่ะทีนี้ หลงประเด็นอีกแล้ว <laughs> เออนะคะอ่ะทีนี้ย้อนย้อนย้อนปุ้ยแค่แบบว่ามีหัวข้อเยอะมากอ่ะทีนี้ประเด็นประเด็นอื่นเดี๋ยวค่อยไลฟ์เนาะเออนะคะก็ตัวนี้แหละตัวนี้แหละที่ว่าจะทำให้เนื้อเยื่อเราอะแข็งแรงขึ้นนะคะไม่น่าเชื่อเลยแม่ปุ้ยแบบว่าหาเงินไปผ่าตัดหาเงินแสนไปผ่าตัดที่เชียงใหม่คือคือคนมีตังอะเออเจ๊เกียวเจ๊ฟ้าเขาก็คนมีตังเนาะคือคือครอบครัวเขาอะลูกหลานเขาจะต้องหาหมอหมอกระดูกอะหมอแบบเฉพาะทางที่ว่ากระดูกทับเส้นแล้วผ่าตัดแล้วดีที่สุดจริงไหมเออเหมือนเราอะเราจะหาอะไรแบบรักษาตัวเราจะเราจะต้องแบบ search หาที่ดีที่สุดเขาก็ไปเจอที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยโหบอกแม่พาค่าผ่าตัดกี่แสนนะสองสามแสนเนี่ยจะต้องไปพักฟื้นจะมีคนเฝ้าโอ้โหเกือบครึ่งล้านนะต้องหาเงินเกือบครึ่งล้านนะทุกคนเฮ้ยแต่แม่ปุ้ยอะมาหายด้วยเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบ สี่เดือนอ่ะเดือนละหกร้อยหกสี่ยี่สิบสี่สองพันสี่หายด้วยหลักพัน และทุกวันนี้แม่ปุ้ยก็ยังกินอยู่เลยบอกแม่ว่าแม่อย่าหยุดนะแม่แม่กินไปเรื่อยๆนะในเมื่อร่างกายแม่แข็งแรงดีขึ้นน่ะคิดดูสิเป็นมาสิบสิบปีอะแล้วแม่หายได้ภายในสี่เดือนน่ะสุดยอดมาก นะคะทำไมร่างกายเราแข็งแรงแรงแข็งแรงขึ้นเพราะว่าเราได้อาหารเสริมที่มันดีอะดีต่อร่างกายแล้วอะเออดีแล้วอะเข้าไปให้ร่างกายเราดีอะอืม เนี่ยจริงๆนะทุกคนถ้าทุกคนเปิดใจนะแล้วทุกคนจะมีสุขภาพที่แข็งแรงดีขึ้นถ้าทุกคนแบบว่าเฮ้ย เราเราฟังแม่ค้าที่แนะนำอ่ะเออเพราะว่าเพราะว่าถ้าเราถ้าเราไม่ดื้อกับแม่ค้านะเราฟังเอ้ยแม่ค้าแนะนำงี้แล้วเราทำตามนะยังไงก็เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่ปุ้ยนะกินตัวนี้ตัวเดียวนะเราให้กินน้ำหยดด้วยกินคอลลาเจนด้วยกินกาแฟด้วยแม่ไม่เอาแม่บอกว่ากลัวลูกเปลืองเออกลัวลูกอะไม่ได้กำไรแม่ไม่กินแม่กินตัวนี้ตัวเดียวอืมตอนแรกแม่ก็จะจ่ายตังค์บอกว่าไม่จ่ายตังค์แม่ถ้าแม่จ่ายตังค์อะเดี๋ยวหนูไม่ได้ลูกกตัญญูนะเออนะคะเราให้สุขภาพแข็งแรงที่กับแม่นะคะ เราให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกับแม่ โชคดีที่แม่เปิดใจขอบคุณแม่ขอบคุณแม่ที่แม่เปิดใจทานโบต้าพีขอบคุณขอบคุณโบต้าพีที่ทำให้แม่หายจากกระดูกทับเส้นขอบคุณบอสที่ มีสินค้าดีๆนะคะ มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่ ช่วยชีวิตอะช่วยชีวิตแม่อ่าช่วยช่วยชีวิตครอบครัวปุ้ยอ่าช่วยหุ่นหลายๆคน ช่วยครอบครัวหลายๆคนที่เป็นตัวแทน ช่วยชีวิตหลายๆคนที่เอ่อโอ๊ยน้ำตาไหล <laughs> ช่วยชีวิตหลายๆคนที่ หายจาก อ่าอะไรนะ โรคไตใช่ไหมหายจากโรคไตอ่าหาย ค่ามะเร็งค่ามะเร็งแบบไม่ไม่เพิ่มขึ้นใครที่เป็นมะเร็งในลำไส้นะคะมีลูกค้ามีลูกค้าที่เป็นมะเร็งในลำไส้นะคะคือทานน้ำหยดกับตัวนี้มาหนึ่งปี หนึ่งปีหรือหนึ่งชุดหนึ่งชุดแหละกี่เดือนก็ไม่รู้หมอตรวจหมอนัดตรวจค่ามะเร็งค่ามะเร็งไม่เพิ่มนะคะเพราะว่าได้ชุดได้ชุด น้ำหยดกับโปรตีนตัวนี้ไปนะคะตอนนี้ชุดโปรตีนกับน้ำหยดไม่มีแล้วมีแต่ น้ำหยดกับข้าวบุก ข้าวกำข้าวบุกมาจากไหนข้าวกำนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เอ่อ ขอบคุณตัวเองอะขอบคุณพี่ฝนที่นำเสนอสินค้าดีๆให้ปุ้ยให้แม่ปุ้ยได้แข็งแรงขึ้นนะคะ ปุ้ยแข็งแรงขึ้นเกิดจาก ทำงานคอมนะคะสายตาเป็นไมเกรนพักผ่อนน้อยอาหาร เป็นคนขาดสารอาหารแล้วกันนะคะเป็นปุ้ยเป็นคนขาดสารอาหารเพราะว่าปุ้ยไม่ชอบกินข้าวไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ไม่ชอบกินผักกินแต่ขนมจุกจิกกินแต่มาม่ากินแต่เป๊ปซี่ กินแต่ขนมลูกไม่กินข้าวไม่กินอะไรที่มันเป็นแบบอาหารมื้อหลักไม่ไม่กินอาหารหนักนะคะก็จะเป็นโรคขาดสารอาหารขาดสารอาหารก็จะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียผมร่วง ผิวผิวแบบผิวพรรณอะมันแห้งเหี่ยว นะคะ แล้วก็ สิวขึ้นหน้าตาขรุขระมากขี้เหร่มาก ตอนนี้ ตอนนี้สุขภาพดีขึ้นจากที่ว่าเป็นไมเกรนนะก็หายแล้วแล้วก็ ต้อเป็นเนื้อเป็นต้อเนื้อต้อต้อลมตรงลูกตาดำ ไม่ใช่สิถ้าถ้าเป็นในลูกตาดำมันจะตาบอดนะคะก็ก้อนเนื้อมันยุบลงก้อนเนื้อยุบลงคือ ก้อนเนื้อยุบลงเนี่ยมันเกิดจาก มันเกิดจากเราได้รับสารอาหารได้รับโปรตีนดีๆได้รับโปรตีนที่ดีที่สุดเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอคือตัวเนี้ยมีลูกค้าถามว่าก้อนเอ่อก้อนเนื้อที่ลูกตาน่ะที่เป็นต้อตัวเนี้ยทำให้ก้อนเนื้อมันเล็กลงใช่ไหมนายแพทย์เปี่ยมโชคบอกว่าไม่ใช่ตัวเนี้ยเขาไม่ได้ไปทำให้ก้อนเนื้อเล็กลงที่ก้อนเนื้อเล็กลงเกิดจากร่างกายเราอะ ได้ อาหารที่ดีที่สุด ได้โปรตีนที่ดีที่สุดเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ก็จะทำให้ก้อนเนื้อที่แบบก้อนเนื้อมันยุบลงเอง แต่ตัวเนี้ยไม่ได้เข้าไปทำไม่ได้ไปทำงานโดยตรงให้มันยุบลงนะ เข้าใจปะทุกคน แต่เข้าไปทำงานให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงที่ที่ดีขึ้น เนื้อเยื่อที่มันอักเสบตรงเนี้ยทุกคน ตัวเนี้ยเข้าไปช่วย เขาเข้าไปช่วยให้เนื้อเยื่อมันแข็งแรง ในเนื้อในเมื่อเนื้อเยื่อในในร่างกายเล็บผมกระดูกอ่อน กระดูกสันหลังอะไรเงี้ยมันเขาจะมีเนื้อเยื่อบางๆที่คอยแบบว่าควบคุมอยู่ เข้าใจปะอย่างอ่ะเราเราเราถอนผมมา เราถอนผมมา เราจะเห็นเนื้อเยื่อขาวๆติดมาไหมนั่นแหละ เนี่ยตัวเนี้ยก็ไปช่วย ไปช่วยในการทำให้เขาแข็งแรงขึ้น ก็เหมือนกันเนื้อเยื่อในลูกตาตรงก้อนเนื้อเนี่ย ก็แข็งแรงขึ้น ถ้าถ้าถ้ามันเสื่อมนะ ก้อนเนื้อมันก็จะโตใช่ไหม มันก็จะไปเข้าในลูกตาดำทำให้ตาบอดทั้งสองข้างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายเราแข็งแรงขึ้นน่ะ อะไรที่แบบจะไม่ว่าจะเป็นโรคทาลัสซีเมียเนาะ อ่า บอส บอส บอสด้าเป็นโรคทาลัสซีเมียนะคะทุกคน ก็ดีขึ้นด้วยผลิตภัณฑ์ที่ ที่ ที่บอสเขาได้ทำขึ้นมา เนี่ยทุกคนนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าเปิดใจ ถ้าคุณเปิดใจแล้วคุณศรัทธาที่แบบว่า แบรนด์เนี้ย เฮ้ย มันดีจริง มันโอเคอะ ยังไงคุณก็สุขภาพร่างกายดีขึ้นนะคะ มีลูกค้า ของพี่ฝนนะ อ่า ชื่อพี่อะไรนะ พี่แอปปุ้ยจำชื่อไม่ได้ละ เป็นมะเร็ง เอ้ย ไม่ใช่เป็นมะเร็ง เป็นไตระยะที่สาม คือหมอ หมอไม่ หมอไม่เอาแล้วเนาะ หมอไม่รับใช่ไหม ระยะที่สาม ว่าหมอยังไม่ได้จำกัด อาหาร ยังไม่ได้จำกัดน้ำ ยังไม่ได้ที่จะฟอกไตล้างไตนะ ก็ทาน ทานกาแฟกับตัวนี้ได้นะคะ แล้วทีเนี้ยก็ไปหมอนัดตรวจใช่ไหม หมอนัดตรวจค่าไตอะไรอย่างเงี้ย โห ค่าไตไม่ขึ้น แล้วก็ดีขึ้นมาก ค่าไตดีขึ้นมาก หมองงอะ หมอถามว่าไปทำอะไรมา ทำไมถึงแบบค่าไตดีขึ้นใน ในเมื่อมันอยู่ในระยะที่สามแล้วอะนะคะ ลูกค้าบอกว่าทานตัวนี้ค่ะ เป็นโปรตีนนะ ตัวนี้มันเป็นโปรตีนถั่ว ถั่วที่แบบว่า ถั่วสีสีอะ เป็นโปรตีนที่ดีเลยแหละ เออ เป็นโปรตีนที่ดีที่เข้าไปทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง โอ้ คันขา ต้องเอามือล้วงใต้โต๊ะ <laughs> นะคะ เป็น เป็นอะไรที่แบบดีอะนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่ทำให้เราอะมาเจอโบต้าพี ขอบคุณพี่ฝน ขอบคุณน้องตอง ขอบคุณ อ่า แม่แอฟนะคะ ขอบคุณบอสด้า ขอบคุณนายแพทย์เปี่ยมโชคที่ทำให้ปุ้ยมีความรู้มากๆในเรื่องแบบนี้นะคะ ทุกคน อืม ถ้าปุ้ยไม่มาเจอนายแพทย์เปี่ยมโชคเนี่ย ปุ้ยก็ยังจะเข้าใจว่าเกาต์เกิดจากเกิดจาก กินไก่ กินเป็ด กินนก เกิดจากสัตว์ปีก กินปีกไก่ อะไรนะ ปีกเป็ด อะไรแล้ว แล้วก็นกอะไรเงี้ย เสร็จยัง จะไปยัง
ยัง
อืม
ร้านไม่เปิด
เอาโอเคนั่นแหละ
นานครับ
เออ ยังเพิ่งแปดโมงเองนะคะ เนี่ย เราก็ไม่เข้าใจอย่างนั้น จริงๆแล้วไม่ใช่เลย มันคือของหวานล้วนๆนะคะ การที่เราปวดข้อปวดกระดูกนะ ปวดปวดกระดูกต่างๆ ปวดหัวเข่าต่างๆ สิวขึ้นเนาะ สิวขึ้น เป็นผื่น เป็นภูมิแพ้ อันนี้เกิดจากของหวานทั้งนั้นเลยนะคะ งดได้งดนะทุกคน แล้วก็ใครที่อยากมีลูกนะ ให้งด ใครใครที่แบบว่า เฮ้ย อยากมีลูกแต่ว่าไม่มีสักทีนะ หนึ่งเลยให้คุณพ่อไปตรวจน้ำเชื้อนะคะ ตรวจน้ำเชื้อที่โรงพยาบาล ถ้าน้ำเชื้อไม่มีปัญหาแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูก เอ้ย แข็งแรงทั้งแม่ทั้งพ่อนะ ก็ให้ งดน้ำกระเจี๊ยบ งดน้ำมะพร้าว งดเอ่อ น้ำเต้าหู้ นมถั่วเหลืองนะ แล้วก็ผู้หญิงก็งดว่านชักมดลูกนะคะ นะคะ แล้วก็ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ ทานอาหารให้เพียงพอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกาย นะคะ แต่ถ้าอยากได้ตัวช่วยดีๆ ในการที่แบบมีลูกเร็วๆนะคะ ก็โปรตีนดีๆนะคะ โปรตีนดีๆสักหนึ่งซองนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบบาท ก็ตีเป็นว่าเรากินวันละยี่สิบบาทเนาะ กินสองแคปซูลนะ ตีวันละยี่สิบบาทนะ ก็เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้ baby baby โบต้าพีมานะคะ เพราะว่าแข็งแรงทั้ง คุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ในระหว่างที่ท้องที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็สามารถทานโปรตีนของเราได้ด้วยนะคะ ก็จะแข็งแรงไปถึงลูกเลยนะคะทุกคน แล้วคุณแม่จะไม่แพ้ท้องด้วย เพราะว่า คุณแม่ที่แพ้ท้องคือ คุณแม่ที่ขาดสารอาหารไม่แข็งแรงนะ ส่วน สาวโบต้าพีที่ตั้งครรภ์แล้วทานโบต้าพีไปด้วย ไม่มีใครแพ้ท้องเลยนะทุกคน เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอาหารครบถ้วนนะคะ อืม เพราะฉะนั้น อ่า เดี๋ยวจบไลฟ์เป็นการเท่านี้ก่อนนะ หัวข้อไลฟ์เยอะมาก เดี๋ยวพี่จะจดเป็นข้อๆ เดี๋ยวกลางวันก็มาไลฟ์ต่อนะคะ เดี๋ยวกลางวันมาไลฟ์อีกนะคะ จะไลฟ์แบบเช้ากลางวันเย็นเลยนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ